ทำไงถึงจะสามารถวางแผนการทำงานออกมาได้ดีที่สุด และทำยังไงถึงจะสามารถทำงานออกมาได้มีคุณภาพมากที่สุดกัน การวางแผนมีเพื่อความเป็นระเบียบและการทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นและมีคุณภาพด้วย การวางแผนเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับอาชีพการทำงานบริหารเวลาหรือคนที่เป็นนักเรียนก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะอาเธอร์เป็นเด็กคนหนึ่งที่ค่อนข้างทำงานเยอะพอสมควรเลย ก็เลยจะมาแชร์เรื่องพวกนี้กัน ก่อนจะเริ่มทำงานหรือโปรเจกต์ก็ตาม ควรมีการวางแผนก่อน ถ้าไม่วางแผนจะเป็นยังไงก็ลองนึกภาพ ช่างก่อสร้างที่จะมาสร้างบ้านนะ ถ้าไม่มีการวางแบบแผน ร่างโครงสร้างอะไรพวกนี้มันก็จะ โอเค ทีนี้มาดูการวางแผนกันก็คือ ก่อนจะเริ่มถ้าเรามีหลายงานต้องทำให้เราเขียนงานทั้งหมดลงไปในกระดาษหรืออะไรก็ได้ โดยที่ว่าให้เห็นภาพมากที่สุดอะแล้วก็ดูด้วยนะว่ามีกี่งานที่ต้องทำทีนี้ดูว่างานไหนที่สำคัญที่สุดต้องรีบทำไหม เราแนะนำให้เขียนเป็นแบบ A B C D เลยนะ คือถ้างานที่สำคัญที่สุดก็ใส่ A ถ้าสำคัญพอๆกันก็ ให้แบ่งเป็น A1 A2 A3 อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าสำคัญรองลงมาก็ใส่เป็น B C D
E F G H I J K Z ไป
ไปเรื่อยๆ ยิ่งสำคัญน้อยก็ยิ่งอยู่ตัวท้ายๆนะ ก็รู้ๆกันอยู่ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่างานไหนสำคัญมาก งานไหนสำคัญน้อยแค่ไหน เราก็ไกด์แล้วนะว่าเราควรจะทำงานไหนก่อน และควรทำงานไหนที่หลัง แล้วก็ถึงเวลาเลือกงานที่เราจะทำเป็นอันดับแรก ทีนี้เราจะมา สับงานเป็นชิ้นเล็กๆกัน ให้เขียนบนกระดาษหรือ iPad อะไรก็ได้เหมือนเดิม เรียงเลยว่าอะไรที่ต้องทำบ้าง เขียนเป็นขั้นตอนแบบละเอียดเลยก็ได้ ถึงมันจะออกมาเป็น 100 ขั้นตอนก็ตามมานะ ขอให้เขียนออกมาเถอะนะครับ มันจะง่ายมากเวลาเริ่ม ถ้าอยากให้งานเสร็จเร็วขึ้นให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมอยู่ในที่ทำงานที่เดียวเลย เพื่อให้เราจะได้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำได้นานที่สุดนะ โฟลว์ไปกับมันเลย ไอ้พวกการนั่งเขียนกระบวนการวางแผนงานแค่ 10 นาทีเนี่ย เผลอๆอาจจะสามารถเซฟเวลาของเราเพื่อไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยก็ได้ ไม่เชื่อก็ลองทำดูครับ ถ้าตัวเองเป็นคนชอบผัดวันหรือขี้เกียจทำงานบ่อยๆนะ เราอาจจะลองใส่เส้นตายหรือ deadline เนี่ยในทุกๆงานย่อยของเราดูก็ได้ ตั้งมาตรฐานไว้สูงๆเลยยิ่งดี แล้วก็ถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ยก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองนะครับ เพื่อที่ว่าจะเป็นกำลังใจในการทำครั้งต่อไปอะเนาะ แต่เล่นแล้วก็ไปทำงานต่อด้วยนะ โอเค ยังไม่พอถ้ายังอยากเพิ่มความ productivity อีกเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานของเราได้ ให้มัน สะดวกสะอาดได้ด้วยนะ อาจจะจุดเทียนหอม ปรับแสงไฟในห้อง ให้น่านอนมากยิ่งขึ้น หรือ อาจจะเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานขึ้นก็ได้ เพิ่มอุปกรณ์ในห้องเราเช่น ทิชชู่ คืออยากบอกว่าอาเธอร์ก็ยังเป็นเด็กอย่างที่เห็นนะเนาะก็อายุ17ตอนนี้17แต่อาเธอร์ก็มีงานตั้ง3งานแล้วที่ต้องทำในตอนนี้นะจุดๆนี้ แล้วก็เรียนอยู่ด้วยครับ อ๋อใช่ก็ไอขั้นตอนที่เธอพูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็อาเธอร์ทำเองทั้งหมดเลยก็คืออาเธอร์เขียนเอง ตามนี้เลยพวก A B C D แล้วก็ลำดับความสำคัญอะไรพวกเนี้ยอาเธอร์ทำจริงๆคือไม่ได้พูดอย่างเดียวคืออาเธอร์ทำด้วยแล้วก็ ถ้าใครอยากจะเจาะลึกพวกเรื่องการพัฒนาไม่ใช่เรื่องการพัฒนาตัวเองการถ้าอยากจะเจาะลึกเรื่องการ แบบว่าบริหารเวลามากขึ้นทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงอยากจะบริหารการทำงานของตัวเองให้มันแบบว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยอาเธอร์แนะนำเล่มนี้เลยก็คือเนื้อหาในคลิปนี้อาเธอร์เอามาจากหนังสือเล่มนี้เลยก็คือกินกบนั่นเองราคา160บาทครับไม่มีสแกน QR code ให้ดูเพราะฉะนั้นไปซื้ออ่านกันเลย <laughs> ใช่ ซึ่งอาเธอร์ยังอ่านไม่จบนะแต่ว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลย 21 วิธีหยุดการผัดวันประกันพรุ่งและทำงานให้ดีมากขึ้นในเวลาที่น้อยลงนะจ๊ะ ใช่ จำหน้าตาไว้ กินกบตัวนั้นซะ Eat That Frog ของ Brian Tracy นะครับ คลิปสั้นจะจัดเลยอยากจะเพิ่มเวลาอีกนิดนึงก็คือ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับเพราะเธอจะหลังจากนี้ก็จะลงคลิปอาทิตย์ละครั้งแล้ว ถ้ายังมีเวลาแบบนี้เรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็มาแชร์เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะจุ๊บๆบ๊ายบาย